หนุ่มกรรชัยโดนซะแล้ว เจอณวัฒน์เตือนกลางไลฟ์ว่าไว้แบบนี้ ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลตอนนี้ โดยก่อนหน้านี้มีการพูดถึงอาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของเจ้าพ่อเวทีประกวดนางงามชื่อดัง อย่างณวัฒน์ อิสรไกรศีล ซึ่งในตอนนี้ที่คุณณวัฒน์ออกจากโรงพยาบาล และกลับไปอยู่บ้านเรียบร้อยแล้วนอกจากนี้ยังมีการโยงถึงตุ๊กกี้ชิงร้อย ที่เป็นคนชักชวนณวัฒน์ไปเสี่ยงในพื้นที่ติดโควิด อย่าง เวิร์กพอยท์ ทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่น่าจะใช่ตุ๊กกี้ เพราะเอเจนซี่การตลาดเป็นคนติดต่องาน ล่าสุดในไลฟ์สดของณวัฒน์ได้มีการพูดถึงหนุ่มกรรชัยว่า คุณกรรชัยคุณดูอยู่ไหม คุณกรรชัยคุณดูอยู่หรือเปล่า ผมบอกแล้วเวลาคุณเล่าข่าวใส่ไข่อะไรของคุณเมื่อวานเนี้ยเยอะ ว่าเอาเนื้อเยอะๆนะอย่าเอาแบบเกาเหลาหลงเหลง บอกแล้วทีวีตอนนี้มันไม่มีอนาคตหรอก เมื่อวานผมก็ดูพวกคุณแบบแหมรู้จริงๆ รู้จริง ผมรู้มาอย่างนี้ ผมเตือนคุณกรรชัยนะ คุณกรรชัยก็น้องผมนะที่สนิทนะในวงการบันเทิง ผมเหลือไม่กี่คนแล้วตอนนี้ คุณกรรชัยบางทีไอ้ที่คุณโทรไปหาเขามันคือนักแสดง เหมือนที่ผมเจอ ให้ใจแต่ไม่เคยให้อะไรกลับมาเพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดว่าคุณได้ข้อมูลมาที่เจ๋งที่สุด ผมบอกแล้วว่าวงการบันเทิงดับแล้ว ทีวีดับแล้ว คุณต้องมานี่กรรชัย อยู่ไหมคุณกรรชัยกล้าโชว์หน่อยดิ ผมเนี่ยลำบากขนาดไหนที่ต้องวิ่งไปรายการคุณเนี่ย ไปซื้อโฆษณาคุณลำบากเหลือเกิน ไอ้นั่นก็พูดไม่ได้ ไอ้นี่ก็พูดไม่ได้ คุณคิดดูสิกสทช.ไม่ให้พูดข่าวไม่ให้พูด ลำบากเหลือเกินที่ผมไปหาคุณเนี่ย เอาเงินไปให้คุณครั้งหนึ่งตั้งหลายแสน นั่งรอคุณและแบบกว่าจะได้ทอแค่สามนาที สามนาทีไอ้นั่นก็ไม่ให้พูด ไอ้นี่ก็ไม่ให้พูด ผมบอกแล้ว ตรงนี้พูดได้หมดครับ ทำไมหรอ สินค้าของแบรนด์ใหญ่แบรนด์หนึ่งอะทำไมสามารถพูดได้ทาปุ๊บขาวเพื่อชั่วข้ามคืน ทำไม ทำไมมันไม่เสมอภาคกัน คุณไปดูซิ แต่เวลาผมไปทอล์กอะ ขาวไม่ได้นะ ต้องสว่าง สว่างอะไรวะ ไม่มีหรอกสว่าง เพราะฉะนั้นมันต้องขาว เพราะฉะนั้นผมจะบอกให้เราต้องต่อสู้กับสิ่งที่เราควรจะเป็น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม